สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ไปฟ้องไหนนี่ สิมามีบุญหลายแท้ ข้อยอยากเห็นลูก ข้อยก็บ่ได้มาหาจักเทื่อ
ตอนนี้เวลาบ่าย 2
ตะวันเขียวไง ตะวันเขียว
เทปูนกะเกือบ 100% แล้ว
มา
แม่มาจาก
นอนติ
แม่มาจากร้อยเอ็ด
จ้ะ จากร้อยเอ็ด
บ่ทันได้นอน
อำเภอศรีสมเด็จ
อำเภอศรีสมเด็จ
เอ้ย หลานพามา
อ๋อ
อันนี้สิเอาบุญนำเด้อพ่อเอกเด้อเนี่ย
ครับ
อันบุญกฐินเฮา
ครับ โมทนาบุญนำครับ รับไว้นะ
สาธุนี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่
อันแล้วบัตรหมอลำแม่ก็สิเอาหลายหลา
บัตรเดี๋ยวเอามาให้ครับ
ว่าทันได้ครบหมอลำหรือยังนี่ล่ะ
ครับ เอาจักใบครับ
ใบละเท่าใดล่ะ
120
เออ เอาจักสามใบ
ครับ เดี๋ยวเอามาให้
จ้า เอากะสิ
มีอยู่บ่ เออ เอามาให้เพิ่นนะ ใส่ซองมาให้นำ เอาสติกเกอร์ให้เพิ่นนำ
นี่อันนั้นเด้อล่ะ อัน
เอาสติกเกอร์นำ มาจากอำเภอศรีสมเด็จ
หลายลืมแคปอันพ่อเพิ่นสั่งสี่ใบอะนะ
เอาคือบ่แคปมา หาเห็นบ่ล่ะ
เอาสี่ก็ได้นะ เอาสี่ใบ
เออ แคปมาส่งมานี่ เดี๋ยวสิให้เพิ่น
นี่แม่บ่ได้มาเบิ่งนี่ แต่ว่า
เอาไว้ลุ้นรางวัลก็ได้ครับ
นั่นล่ะ เฮ็ดจังได๋เฮ็ดโลด บ่ได้มาแวะหา
ครับ แม่น
อันแล้วก็ โอ้ยเนาะ บ่คือว่าสิพ้อดิ คือว่าบ่พ้อก็บ่เป็นหยัง
มาถืกพอดี จังหวะพอดีนะครับ
ไว้
สี่ สี่
นั่งอยู่บัดนี้ นี่เด้อลูกหล่ะ สาธุให้แม่โชคดีเด้อ
ครับ
แม่มีโชค มาส่งยาขุนหาญ แต่ว่าอยากแวะหาบ่ได้แวะจักเทื่อ
ครับ อำเภอศรีสมเด็จ
จ้า
มื้อแลงก็สิไปร้อยเอ็ดอยู่เด้นี่ครับ
แม่ชื่อหยังจ้ะ
สุพรรณร้อยเอ็ด
แม่สุพรรณร้อยเอ็ด
อันนี้
ช่วงค่ำๆนี่สิไปร้อยเอ็ดอยู่ครับ
ไปหาอันใด ไปหม่อง
สิไป
อีหยังเกาะ
ร้านเมกะเชฟมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้สิไปก่อน ไปซ้อม
ไปซ้อมติ
ครับ มื้ออื่นอยู่ร้อยเอ็ดเลย
ตลาดอีหยังอันที่ว่านั่น
ตลาดร้านหยังเมกะเชฟหยังอยู่ในเมืองนั่น
จ้ะ
ใกล้ๆเมืองครับ
ไปบ่ได้เข้าไปใส่มาเลยอย่าเด้ร้อยเอ็ดก็บ่เห็นจักเทื่อดิ
มาซอยงาน
อันนี่ล่ะแม่บนอันหลานชายข่อยอันสิไปติดสาวแม่ข่อยบนแล้วเขาเป็นเรื่องเป็นราวบนนี่ล่ะ 500 บ่ให้ติดคุก เขาจับเข้าคุกดิ
<laughs> บนไว้ครับ
โดนอะไรนี่บนไว้ 500 แม่บ่มีเงินหลายอะไรลูกบ่ติดคุก
ครับ
แต่ว่าได้เสียเงินอยู่
ครับ
บัดนี้ ต่อมาให้ถืกเลข 52 เด้อ
ครับ
100 500 แม่น้อย
ครับ
พอดีใจ พอเห็นหมู่เจ้า บ่พอบ่ว่าสิเห็นหน้าลูกเด้นี่
ครับ
คิดว่าพักผ่อน
มาถืกจังหวะพอดีครับ
คือว่ามาแต่ขอนแก่น
มาแต่ขอนแก่นฮอดวัง
ก็เลยคิดว่ายาม
มาถึงประมาณเที่ยง เที่ยงหน่อยๆล่ะครับ
เออ นั่นล่ะ เอา
โด
บัตรอันหมอลำเนาะ
ครับ เที่ยงหน่อย
จักใบก็พ่อเอกเพิ่นบอกว่า
ๆ สี่ใบแม่นบ่ครับ
สี่ใบ
ครับ
เอาสามใบเลยบ่
บ่ เพิ่นเพิ่มบ่
เพิ่มอีก
ครับ
แม่อยากให้ได้หลายๆ
เป็นสี่ ครับ
คันซั่นเอา 52 หาเป็น 60 เนาะ
ครับ
เอา 600 นี่ ให้แม่โชคแม่หมานเด้อ
ครับ
น้องชายซื้อเลข น้ำเลขรถเบิด
มื้อนี้ให้หมานๆ มื้อนี้ครับ มื้อนี้
ให้หมานๆ มื้อนี้
มื้อนี้เลขออก
มาอีก มาหา
เอาอีกใบหนึ่งหก
เอา 600 ไหม
สติ๊กเกอร์
ว่าเป็นหยัง เฮ็ดได้ โอ้ ก็ได้อยู่
เอา 600 เอาห้าใบ เอาอีกมัน
ห้าใบ
เอาติล่ะ
อัน โอ้ย เห็นลูกซุมื้อหั่นล่ะ เดี๋ยวเบิ่งซุแนวล่ะ มีบุญหลายกัน อยากได้บุญนำเจ้านี่
โอ้
มากับไผนี่ครับ
หลานชายบ่ลงรถ
บ่
บ่เป็น หลานหล่าสิลงนำแม่บ่ บ่มาดอก มานั่งนี่แม่ใกล้ๆ จังหวัดนี่
โอ้
ข่อยขออนุญาตลูกเด้อ
ครับ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
พ่อบักโด
โด่งมีแต่ขี้ฝุ่น
ยายมาเยี่ยมล่ะยาย
โอ้ย สั่น
ยาย
ขนใส่อีก
มาเด้อ
สั่นขนอีก
มันบ่ได้ออกสีดำแบบนี้ มันออกสีน้ำตาล
มาพี่ลูกมา
มันเฒ่าแล้ววะ
มาหาอีก
มันเฒ่าแล้วมันเปลี่ยนสีเด้อ
ขายได้ดีดีเด้อ
เฒ่าแล้วเปลี่ยนสีบักโด
ยายมาส่งยา ยาฝากกับยายบ่ใช่จ้า เอาจังซั่นล่ะ ตามสบาย
ห้าใบ ห้าใบ เอาใส่ซองให้เพิ่น เอาสติกเกอร์ให้เพิ่น ศรีสมเด็จ ร้อยเอ็ด
จ้า
เคยไปเล่นอยู่นะ ปีที่แล้วนะครับ
ไปหล่อๆ บ่
ครับ อยู่ศรีสมเด็จนี่ล่ะ จำได้อยู่
อันนี้บ่ได้ไปเป็นหยัง ดังตึมๆ มันอยู่บ่ได้
ครับ
อันนี้มัน
พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอให้มันหมานสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้วันที่ 16 16 ตุลา สำหรับกฐินก็วันที่ 30 ครับ
นี่ล่ะ
ผู้ใดอยู่
โฮมบุญไว้
ใกล้ๆ ก็แวะมาทำบุญที่บ้านก็ได้ครับ ซอยมาร่วมบุญ
จ้ะ
ตอนนี้แม่หน่อยอยู่ตลอดครับ เพราะว่าต้องเตรียมบุญ
ต้องเตรียมบุญ
ครับ
จ้า สาธุจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขออีกหนึ่งเด้อ
ครับ
สวยๆ มาก
แม่มานำไผจ้ะ
หลานชายพามาจอดรถอยู่ข้างนอก แนมเห็นตั้งแต่ใดเท่าใดนะ
มาจากศรีสมเด็จ
แนมเห็นอยู่ว่าได้หา
ร้อยเอ็ด
มานี่แล้วก็ว่าหั่น
คือฮู้จับ GPS มาบ่ครับ
จ้ะ
คือฮู้บ้าน ถามเขาบ่
ถามเขา
บ่
อยากมา อยากมาผู้เดียวก็มาเนาะ
ครับ
จ้า
เอ้า สิเมือแม่นบ่ครับ
จ้า เมือ
เอ้า เมือเร็ว
นี่ล่ะ มาเห็นทำนี่ก็ดีแล้วล่ะเอ้ยเนาะ
ครับ
เห็นซุมื้อเด้อ เห็นซุมื้อ เห็นเบิดซุแนว แต่ว่า
มาบ่แม่วันที่ 30
บ่ได้มาเลย สิซื้อบาตรกับของบุญไว้ อยู่ย่านบ่ได้มา
จ้า เป็นหยังจ้า ไปส่งมาแล้วนะ
มาจาก สิกลับร้อยเอ็ดหรือเปล่าครับ
จ้า กลับร้อยเอ็ดเลย
ร้อยเอ็ดก็ประมาณ 3 ชั่วโมงก็ฮอดแล้วครับ
3 ชั่วโมง
ครับ บ่เกินนั้นหรอก
เดี๋ยวนี้มันบ่ายหยังแล้ว
ตอนนี้บ่าย 2
จ้า
ครับ
5 โมงเนาะ
5 โมงก็ฮอด
โอ้ย ดีใจนะ ยายได้บุญนำเด้อ
ครับ
ให้มีบุญนำ
ขอให้
มาร่วมอีก
ขอโมทนาบุญนำครับ
จ้า สาธุ
ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงครับ มื้อแลงก็
ให้โชค
ให้โชคให้หมาน มื้อแลงมื้อใดก็ให้โชคให้หมานตลอดครับ
จ้า นี่ล่ะ
จากร้อยเอ็ด
อยู่บุญสู้เด้อ
ครับ แม่มาจากร้อยเอ็ดครับ กลับมานี่ก็ได้ครับ กลับหน้าบ้านก็ได้
กลับได้บ่
ได้ ได้ครับ ถอยกลับนี่ก็ได้
ถอยกลับ
มารอบนี้ข้าวออกฮวงแล้วครับ ข้าวสอดแล้ว มื้อแลงก็สิเดินทางอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ใส่กระจกเรียบร้อย ไฟก็ติดเรียบร้อยครับ เหลือเก็บงาน เก็บงานเล็กๆ น้อยๆ ก็มาจากศรีสมเด็จ แดดแฮงครับมื้อนี้ แดดฮ้อน บ่ได้ไปลงหนองเลยครับช่วงนี้ บ่ทันว่าง ฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยครับ อยู่นี่เย็นสบายครับ เย็นแบบธรรมชาติ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ